สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์ diy dd อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องด้ามที่ถูพื้นนะครับ ดูนะครับ ถูอยู่ทุกวันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำการต่อนะครับ แบบนี้แน่นทนดีนะครับ ใช้ไปอีกจนไม้พัง พลาสติกตัวนี้กรอบเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าใช้อะไรบ้าง ไปครับ นี่ครับ กาวครับ กาวนี้เป็นกาวยางนะครับ ใช้งานติดรองเท้าติดไม้ติดโต๊ะนะครับ ได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นกาวยาง ใช้วิธีนี้นะครับ เหนียวทน ถ้าไม่มีนะครับ ก็ให้ไปใช้กาวร้อนนะครับ กาวร้อนนะครับ อัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านมีกาวตะปูก็ใช้กาวตะปูนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าสู้เจ้านี่ไม่ได้ครับ เนี่ยดีทนแน่นอน หายห่วงใช้ไปเลยยาวๆ วิธีการก็ไม่ยากครับ เปิดฝาได้ปุ๊บ ทำเลยครับ ไม่ต้องรอ จะได้ถูพื้นต่อ เราก็หาเศษไม้เศษกระดาษอะไรก็ได้ครับ มาป้ายขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแห้งเสร็จแล้วครับ เราก็มาทาแบบนี้ครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ ทาแบบนี้ครับ ป้ายอย่างนี้ครับ ป้าย ป้ายเข้าไปเลยครับ ตรงในส่วนนี้ห้ามเจาะนะครับ ห้ามใช้น็อต หรือว่าสกรูอะไรเจาะ ระหว่างเอามันมาติดกันนะครับ อย่าทำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไอตัวโช้คข้างในนะครับ มีลมเข้าแล้วก็เสียนะครับนี่ได้แล้ว เราไม่ต้องทาให้เยิ้มนะครับ นี่ประมาณนี้พอ แล้วก็มาทาฝั่งนี้ครับ ก็จะทาฝั่งนี้นะครับ เปิดกาวเหมือนเดิมครับ เอาประมาณนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ใช้นิดเดียวเอง ถ้ามีกาวเป็นกาวยางหลอดก็ใช้กาวเหมือนเดิมให้แน่นนะครับ กาวจะแห้งจะเสีย นี่ ซูมเหมือนเดิมครับทาเลยครับ ทาขอบด้านนอกให้มันโอเค ถึงขั้นตอนนี้ ผมจะทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีพอนะครับ เพราะว่ากาวตัวนี้แห้งเร็วแห้งไวนะครับ เดี๋ยวอีก สิบ นาทีเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราได้ทำการพักไว้นะครับ สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็จะล่วงเลยประมาณ สิบ สิบห้า นาที แต่ถ้ากาวยาง ยี่ห้อธรรมดาทั่วๆไปก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ หรือไม่ก็ใช้วิธีการเช็คแบบนี้นะครับ เขาจะมีความหนึบน้อยๆนะครับ แต่แห้งนะครับ ไม่ติดมือแล้ว เนี่ยใช้ได้แล้วครับ ก็ ดันเข้าไปเลย นะครับ เราก็ดันให้สุดเลยนะครับ ดันเข้าไปให้สุด เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองถูกันเลยนะครับ เดี๋ยวดึงแรงๆเลยนะครับ นี่ไม่มีหลุดครับ อ่ะ ลองมาดึงกันดู ดึงดูเลยแหละ เนี่ยฮะ ไม่มีออกนะครับ ไม่มีตัวเช็ค ดึงแรงดันนะครับ ไม่งั้นจะดึงให้ดูเลย ว่าไม่มีออกเลยครับดู สุดยอด วิธีนี้ดีครับ อย่าลืมนะครับ ท่านจำไว้เลยนะครับว่าสิ่งใดที่ไม่เคยทำไม่เคยลองลองทำนะครับ อะไรที่ว่ายากนะครับ ลองทำดูนะครับ มันอาจจะง่ายสำหรับท่าน อาจจะง่ายสำหรับคุณ คุณเท่านั้นครับ ที่ทำได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ช่อง แบงค์ diy นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับคลิปดีๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ